นี่นะครับ วันนี้ เราจะมาเทสลองของกันนะครับ ไก่ได้ไก่จัมโบ้มานะครับเลยจะต้มคอซะเลย นี่ เราน่าจะใส่ไปเท่านี้แหละ นี่นะครับ น่าจะพอแล้วครับจะเก็บไว้ดื่มบ้างนะครับ เดี๋ยวมาวัดดวงกันครับนี่นะครับ มาลองลุ้นกันดูนะครับ ฮัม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 โอ้ นี่นะครับ แม่ สวยใช้ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันตัวใหญ่มันเป็นออกกึ่งไก่เหนียวนะครับน่าจะต้องต้มอีกสักแตกแล้ว เดี๋ยวรอดูกันครับ ชั่วโมงนึงได้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับผม สีสัน